เอาละฮะขอต้อนรับเข้าสู่การบรรยายเกม nba นะครับ รอบ Playoff Lakers เจอกับ Phoenix Suns ในเกมที่ สี่ นะครับมาเรามาดูกันเลยครับ พร้อมๆกันเลยปึ๊บนะครับคลิปพอเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ปึ๊บเลบรอนเจมส์ที่ไม่โดนนะฮะอังเดรดามอนก็ไม่โดน เปิดเกมมาใหม่ครับอังเดรเพตันโดนนะครับ โดนขโมยนะฮะ เลบรอนเจมส์ลากขึ้นมาแล้วก็วางเข้าไปเนียนๆนะฮะโอ้โห ตัดมานะครับที่คลิปพอจ่ายครับเจคาวเดอร์เจคาวเดอร์ลองที่จ่ายครับอังเดรเพตัน dunk เข้าไปแล้ว โอ้ไม่มีใครปิดเลย มองหน้ากันงงไปหมด มาคลิปพอยิงอีกแล้วครับโล่งอีกแล้วเลเกอร์เกิดอะไรขึ้นครับไม่กันกันเลย อ่าครับเปิดแล้วครับเลบอนส่งให้ เอ ดี ครับจับได้ครับโยนกลับมาครับแมทธิวรามอยิงเข้าไปแล้วครับสามแต้ม มาครับเดวิดโบเกอร์ครับพาบอลขึ้นมา ป๊าป๊าหลุดโอ้โห ถ้าอังเดดามอนโดดนะครับเต็มใบแน่ๆว่า เลบอนเคาะอยู่นะครับยิงสามแสกครับอังเดเพตันโอ้โหเรียบร้อยครับสามคะแนน ป๊าบขโมยมาได้นะฮะ เดนิสโชเดอร์ครับนี่ล่ะ assist ให้เลบอนให้พี่ใหญ่นะฮะให้พี่ใหญ่ มาแล้วครับคลิปพอเปิดมาแล้วป้าบจ่ายเจคาเดอร์วางไปวางอื้อนิดเดียวเท่านั้นครับเกือบอัดแป้นแล้ว ยิงนะฮะยิงสามไม่ลงครับ ส่งให้กับเดวิดโวเกอร์ยิงแล้วปรับเรียบร้อยครับจอมแม่นอยู่แล้ว มาดูที่ เอ ดี บ้างนะครับ เอ ดี ครับจึกจักจึกจักไถครับไถวางลงไปนิ่มๆวางไปนิ่มๆไถอีกแล้วครับไถอีกแล้วใช้ความใหญ่ครับไถน่ะจ่ายไปก่อนมาแล้วมากระซอสามแต้มครับปั๊บโอ้โหแม่นจริงๆเซนเตอร์อะไร โอเคครับมาครับเดวิดโบเกอร์ครับเลี้ยงบอลขึ้นมาต่อนะฮะฟาบยิงเข้าไปแล้วจึ๊บโล่งอีกแล้วครับเลเกอร์ไม่กันอีกแล้ว เดวิดโบเกอร์อีกแล้วคนเดิมเพิ่มเติมคือจ่ายเพื่อนครับยิงสาวไปจึ้ม โอ้เลเกอร์นี่วันนี้โดนถล่มสามอยู่นะ ป๊าบโดนได้ครับแล้วก็โอ้โหโล่งอีกแล้วเนี่ยเห็นปะยิงโดนสามเข้าไปอีกแล้วโดนสามอีกแล้ว ไม่กันกันนะไม่กันเดนิสโชเดอร์นะฮะปาความเล็กครับไวกว่า หยอดลงไปนิ่มๆนะฮะ เออคารุโซ่ครับไปแล้ว เอ ดี ครับ เอ ดี ทำไง เดนิสโชเดอร์สามคะแนนว้า มาครับขายคูดมากครับไดคนเดียววางลงไปครับไม่ลงพอกระซอโอ้โหก็หมดเวลา shot clock ครับพอกระซอ สุดยอดครับฟอร์มกำลังมาช่วงนี้ มาครับดู ป๊าบป๊าบโยนครับอังเดรามอน dunk เข้าไปครับนี่ ปั๊บปั๊บมาครับหยอดให้เพื่อนโดยขึ้นไปโอ้โหเกือบโดนอีกแล้ว นิดเดียวอ้าวได้นะครับได้อยู่มันเป็นการตบบอลนะครับไม่บอกนะ อ่าเลบอนจ่ายให้กับไคคุมายิงสามไป อืมเรียบร้อยครับสามคะแนน เลบอนครับ ปึ๊บเคาะอยู่ครับเคาะอยู่ นี่แหละโอ้โหจ่ายควายหลังแบบตอนกระโดดด้วยนี่แหละแมทธิวแมทละมอครับยิงลงไปโอ้โหสวยมากดูภาพช้าครับ ตึ้ง สามคะแนนนิ่งๆเลยโอ้โห ไม่ธรรมดา ตัดภาพกลับมาครับเลบอน จ่ายใครไหมไม่จ่ายครับ spin move โอ้โห dunk สุดยอดจริงครับ สามสิบกว่านะครับสามสิบห้าแล้วยังทำได้ขนาดนี้ พลังล้นเหลือมาก ค้างไปแล้วใครพูดมาวางลงไปครับ นะ Phoenix Suns โต้กลับมาครับด้วยความเร็วสูงโอ้โหนี่ไงโอ้โหยังเสียดายครับลงไปโอ้โหสาอัดแป้นแล้วแท้ๆ แต่กลับมาครับเดวินบุ๊กเกอร์ยิงลูกยากยังลงครับฟาวลงเลยครับ three point play นี่ มาครับเจคาร์เดอร์โยนครับอ่าโหโล่งเลยเรียบร้อยจำ ไก่กุดมาบอลอยู่ที่เลบอนเจมส์นะฮะตอนนี้โยนมาให้แมทธิวแม็กเลมอร์โอ้โหยิงสามวันนี้มาจริงลงอีกแล้ว เอาละครับคิดพอ assist อีกแล้วโอ้โหหลุดเลยเลบอน นี่อ่ะโอ้โหยังลงอีกเจคาร์เดอร์พลังล้นเหลือ นะครับตัดมาที่คิดพอนะฮะ โหโล่งอีกแล้วเจคาร์เดอร์ยิงสามโอ้โหไม่มีคนปิดอีกแล้วครับท่านเดวิดบุ๊กเกอร์จ่ายครับ จ่ายไปจ่ายเจคาร์เดอร์ยิงสามอีกโอ้โหครับสองลูกติดนี่อ่ะ พอกระซอนะฮะบอลนี้พอกระซอ ออกมากระซอโทษทีครับ โอ้ยลงว่างแล้วสามคะแนน ตอนนี้ยังสูสีกันอยู่นะครับใน quarter ที่สอง มาแล้วครับ ปับนี่ลงไปครับคารุโซคารุโซ ยิงอีกแล้วครับเจคาร์เดอร์ไม่ลงครับ rebound ครับเดบอลเจมส์นี่ยังได้อีกสุดยอดนะครับนี่โอ้โห alley-oop นะครับ คารุโซ่นะจ่ายอัดแป้นให้เลบอนเจมส์ dunk ลงไปนะฮะสวยมากลูกนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้โหโดนสามสวนครับอันนี้ไม่คุ้มละ <laughs> ดูภาพช้าครับดูครับโอ้โหแขน โดดสูงมาก เอาอีกครับเดวิดครับนี่แหละ fadeaway fadeaway คิดพอครับลากเลื้อยลากเลื้อยดึงจึ๊กเดียวครับโหหลุดเลยออกกระสอตามไม่ทันนะครับเพราะความช้าสูงใหญ่ช้าครับ โยนครับเจคาร์เดอร์จ่ายครับโอ้โหหลุดอีกแล้วสามคะแนนเลเกอร์ไม่กันสามเลย นี่ครับอันนี้คือจังหวะที่แอนโทนีเดวิสเจ็บนะฮะเราต้องออกจากเกมการแข่งขันไปเลยนะฮะเจ็บตรงประมาณต้นขานะฮะ โอ้พอไม่มีแอนโทนีเดวิสแล้วคอยดูนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นกับเลเกอร์ปั๊ม โอ้อังเดเพตันชนอังเดดามอนกระเด็นเลยฮะ จังหวะนี้ คิดพอครับจ่ายอังเดเพตันอีกแล้วเลบอนตีไม่อยู่ฮะเอาไม่อยู่แล้วเออ เลเกอร์กันเริ่มไม่อยู่ฮะแต้มเริ่มไหลแล้วฮะสังเกตได้นะหกสิบต่อห้าสิบสองอังเดเพตันอีกแล้ว อังเดดามอนเอาไม่อยู่นะฮะกระเด็นอีกแล้วครับท่าน เอาละครับอ้าวเอาละฮะไล่เข้าไปวางนะฮะคลายคุสมา ไปครับไปคลิปพอลากขึ้นมาครับโยนให้เดวิดโบเกอร์ดูพวกจ่ายอีกทีโอ้โหหลอกหนึ่งทีครับยิงสามไปแล้วโอ้โห Phoenix Suns ยิงสามรัวๆแล้ว คลิปพอพาขึ้นมาครับ ปึ๊บยิงแสกหน้าอีกแล้วครับโอ้โหไม่มีใครกันได้เลย โอ้โห อืมอ่าแล้วครับคลิปพอเอาอีกแล้ว ยิงแสกที่เดิมอีก <laughs> ที่เดิมเลยครับลอยเกอร์ไม่กันเลย โดนลงโทษไป quarter ที่สามนะฮะโดนนำอยู่นะฮะตอนนี้ นำอยู่ประมาณสิบสองคะแนนนะฮะ อ่าเหลือสิบคะแนนอันนี้เหลือเก้าแล้วครับ ฟืบได้เข้ามาโอ้โหทิปไม่โดนมากระสอช้าอีกแล้ว มาแล้วครับ คือตอนนี้เกมของเลเกอร์คือชนะสองนะครับแล้วก็แพ้ Phoenix Suns อยู่หนึ่งคือนำอยู่หนึ่งเกมนะฮะ ในเกมนี้ก็ เอาผม spoil แล้วกันก็คือแพ้นะฮะ <laughs> อ่าโอเคเลบอนใส่ลงไปนะฮะจังหวะนี้ ตัดกลับมาที่คิดพอครับ ดึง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  วางเข้าไปนิ่มนะฮะไม่มีใครกันอยู่เลย ใครคุณมาโดนนะครับพอเล่นเดี่ยว <laughs> เล่นเดี่ยวต้องโดนอย่างนี้นะครับพวกเล่นเดี่ยวนี่เอาไม่อยู่ครับบอกเลย เจคาเดอร์โหดมากย้ายจากมิเอาไม่นี่ฮีทนะครับไม่มีฮีทปีที่แล้วเป็นรองแชมป์ นี่อะเลบอน อ่าเขาเข็นไอ้นี่ลงมานะครับ เซนเตอร์อีกคนหนึ่ง โอ้โหลงอีกแล้ว มอนเทสแฮเรลนะฮะนี่มอนเทสแฮเรลเอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ ไม่ว่าจะเอาใครลงมากันคิดพอไม่อยู่นะฮะมอนเทสแฮเรลก็เอาไม่อยู่นี่คูมา behind the back วางลงไปนิ่มๆแต่แต้มห่างกันอยู่นะครับ quarter ที่สี่ด้วย เอาอีกแล้วอังเดเพตันโอ้โหไม่มีใครเอาอยู่จริงครับจังหวะนี้ นี่อ่าโล่งเลยเรียบร้อยครับเดนิสโชเดอร์สามคะแนน คือการเล่นบาสเขาจะบอกว่าถือถ้ากระแสเกมมันเปลี่ยนไปจะเห็นได้ว่าจะรู้ได้เลยว่าทีมไหนชนะนะฮะ แบบว่ายิ่งช่วงท้ายเกมถ้าอีกทีมหนึ่งไฟไม่มีเนี่ยเรียบร้อยจังหวะนี้บล็อกได้ครับมาร์กาซอตัดมาที่เลบอน มาร์กาซอยิงสามอีกแล้วครับท่านโอ้โหเป็นเซนเตอร์ที่ยิงสามเยอะจริงๆแต่ก็ยังแต้มตามอยู่นะฮะจังหวะนี้เหลือห้านาทีครับ ยิงสามคืนอ๋อเรียบร้อยไม่มีใครกันอีกแล้ว เดวินบุ๊กเกอร์ครับป้าบป้าบนี่ล่ะโดนบล็อกไปหนึ่งทีถ้าติดแป้นอย่างนี้ก็โดนหมด คนที่บล็อกได้คือคารุโซ่นะแล้วก็ตามด้วยมากาซอบล็อกจังหวะสอง มากาซอหยอดให้ได้บอลครับอันได้ฮุบไปครับเลยครับนิ่มๆไป ห่างกันสิบแต้มอยู่นะครับ ยิงอีกแล้วบุ๊กเกอร์ยิงโคตรไวอ่ะปับ เอาไม่อยู่จริงครับเลเกอร์ อ่ะคารุโซยิงสามบ้างเผื่อช่วยทีมได้นี่อ่ะลงไปครับ อ่า สามนาทีนะครับตอนนี้ เอาอีกแล้วครับจุดเดิมเลยครับ เอาเซนเตอร์คนไหนมาก็เอาไม่อยู่จริงครับจุดนี้ คิดพอโคตรแม่นเลยจังหวะนี้อ่ะยิงสามบ้างครับ มากาซอลงไปครับสามลูกแล้ววันนี้ มาแล้วครับ โอ้โหเจคาร์เดอร์อีกแล้วสามแต้ม โอ้โหวันนี้ก็มาเจคาร์เดอร์ยิงโคตรแม่นเลย เอาไม่อยู่จริง มากาซอครับมาคารุโซครับ behind the back layup ครับ finger roll ลงไปนิ่มๆหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับห่างกันแปดแต้มฮะแล้วก็หลุดอีกครับ dunk เข้าไปนิ่มๆนะโหไม่ทัน มาครับห้าสิบวิครับเลบอนได้ครับดึกตึกปักวางลงไป ห่างกันสิบแต้มสุดท้ายจบหมดเวลาครับสกอร์ Phoenix Suns ร้อยนะครับเลเกอร์เก้าสิบสองครับแพ้ไป เท่ากับว่าตอนนี้ซีรีส์นี้นะครับก็เสมอกัน สองสอง ครับมีเกมหน้าครับ อ่า อันนี้ก็เป็นตารางคะแนนนะครับจะเห็นได้ว่านี่แอนโทนีเดวิสนะครับหกแต้มเลบรอนเจมส์ยี่สิบห้าแต้มนะฮะแล้วมาดูของ Phoenix Suns นะฮะอ๋ออันนี้ของเลเกอร์นี่ตัวสำรองสามคะแนนคูม่าสิบเอ็ดคะแนนนะครับแล้วมาร์กาซอสิบสองคะแนน เราไปดู Phoenix Suns กันบ้างนะครับอ่านี่ครับ Phoenix Suns นะครับเจคาร์เดอร์ทำไปสิบเจ็ดแต้ม อังเดรเพตันสิบสี่นะฮะแล้วคริสพอลทำไปสิบแปด เดวินบุ๊กเกอร์นะครับทำไปสิบเจ็ดก็ถือว่าเฉลี่ยแต้มกันนะครับไม่มีใครทำได้เยอะนะครับเกินเหตุไปส่วน assist ก็คริสพอลนะครับทำได้เยอะสุด ส่วนบล็อกก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับอืม ก็ rebound ครับสังเกตไหมครับว่า rebound อังเดรเพตันเยอะมากครับ สิบเจ็ด rebound ครับโอ้โหเยอะจริง การ rebound นี่มีผลต่อการเล่นนะครับผมบอกเลยไม่ว่าจะ offense หรือ defense นะฮะได้เปรียบทำให้เราได้บุกอีกเกมหนึ่งนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเกมหน้าเรามาพากย์กันต่อนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ